เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราประกอบคอมเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะไปลองต่อไฟครับเพื่อนๆว่าที่เราทำมามันขึ้นจอหรือเปล่าครับมันผ่านไหมนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับประกอบคอมใช้งานนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็ ไปดูนะครับว่ามันขึ้นจอหรือเปล่านะเพื่อนๆ ปิ๊กนะครับแสดงว่าลำโพง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับการประกอบคอมพิวเตอร์ ให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆไปด้วยกันครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของผมนะครับก็คือ ทำร้านเกมครับแล้วก็ประกอบคอมขายด้วยครับนี่ก็เป็นของลูกค้าสั่งมานะครับ ก็จะมาสาธิต การประกอบคอมนะครับ เบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับหรือมีวิธีการทำกันยังไงครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆค่อยๆทำนะครับมือใหม่ก็ค่อยๆทำครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม มันก็จะมีตำแหน่งบอกนะครับเพื่อนๆในนี้ ดูที่ขา CPU นะครับจะมีลูกศรแดงๆนะครับตรงของนะครับตรงนี้นะครับ แดงตรงของนี้ครับ เราก็หามุมบนบอร์ดเหมือนกันนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกก็คือมุมนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆนะครับ mark ไว้ว่าให้เอาจุดนี้ จุด mark ตรงนี้ให้มาอยู่มุมนี้ครับเพื่อน ใส่ไฟ เรียบร้อยนะครับแล้วก็โยกฝาปิดนะครับเพื่อน ยกข้างหลังฝาข้างหน้า ปึ๊บมันจะดัน CPU ตัวนี้ล็อกเองนะครับหรือเราจะแกะออกเลยก็ได้นะครับเพื่อน แต่ที่ถูกหลักก็ต้องใส่ให้มันเด้งออกมาเองนะครับ ใส่ CPU เสร็จแล้วนะเพื่อนไม่ต้องกลัวนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับโยกดูซ้ายขวาดูได้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อน ของใหม่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ต่อไปก็ใส่พัดลมครับ พัดลมนี่ก็เราก็จะดูปลั๊กนะครับปลั๊ก แฟน CPU แฟน CPU ที่อยู่ตรงนี้ครับเราก็จะหาสายไฟตรงนี้ให้มันใกล้ๆแฟน CPU นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็จะอย่างนี้ก็จะไกลครับก็จะประมาณ ของ Intel นี่ก็ง่ายหน่อยครับวางให้ตรงรูนะครับเพื่อนๆมันจะมีรูนะก็วางหมดตรงนี้ให้มันตรงรู พอตรงเสร็จแล้วก็กดนะครับเพื่อน นี่ครับกดก็จะดังแก๊กนะครับกดเลยครับเพื่อนไม่ต้องกลัวครับนี่แค่นี้ก็อยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ถอดนี่ออกมา เสียบพัดลม CPU เข้าไปนี่ ต่อมานะครับใส่แรมนะครับเพื่อน ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์แถมมาให้นะครับเอาไปติด เคสให้สวยงามครับ แรมมันจะมีช่อง1ช่อง2นะครับ อันดับแรกใส่ช่อง1นะครับใส่ช่องที่ใกล้พัดลมที่สุดนะครับ ใส่ช่องที่ใกล้พัดลมที่สุดส่งข้อมูลจะเร็วกว่าในแผงต่อไปนะครับ ใส่แรมก็กดลงเลยครับก่อนกดก็ดูที่ขานะครับเพื่อนให้ขามันตรงกับ ล็อกนะครับเพื่อนมีล็อก มี mark นะครับ mark ก็ให้ขาเนี่ยให้ตรงกับล็อกนะครับ เราตรงเสร็จก็กดลงเลยนะครับแล้วก็ง้างตัวนี้ออกก่อนนะครับ ไปพร้อมกันนะเพื่อนๆช้าๆนะครับง้างตรงนี้ปลดออกก่อนนะครับง้างตรงนี้ออก แรกมันจะปิดมาอย่างนี้นะเพื่อนเพื่อนก็เปิดออกครับเปิดออกตัวเลยครับ ใส่ช่องไหนก็ได้ครับ1กับ2นี่ใส่ช่องไหนก็ได้ แต่ที่ถูกหลักก็คือต้องเป็นช่อง1ก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้ช่อง1ก็คือช่องที่ใกล้พัดลมมากที่สุดครับจะเป็นช่อง1ไปปุ๊บแล้วก็มาดันขาตรงนี้เข้าให้มันล็อกอีกทีนึงครับเพื่อน แบบเสร็จเรียบร้อยครับ <coughs> ต่อไปก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะเพื่อนนี่ ฮาร์ดดิสก์ บางบอร์ดจะมี2อันนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ ตัวนี้จะแถมมากับเมนบอร์ดครับเพื่อนๆตัวนี้จะมาใส่ตรงมุมนี้นะครับใส่ตรงนี้ มันก็จะมีวิธีบอกในถุงนะเพื่อนๆนะถ้าใส่ไม่เป็น เหมือนผมก็จะดูครับ เอาจุกใส่ก่อนนะเพื่อนๆ ครับ เข้าใจแล้วครับ ก็ มือใหม่ครั้งแรกเหมือนกันครับ มันให้วัดขนาดนะเพื่อนๆนะ ขนาดดูเราจะรูสุดท้ายนะเพื่อนๆรูนี้ เอาตัวนี้ ใส่เข้าไป กดเข้าไปเรียบร้อยนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อก เสร็จแล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์เราเสียบเข้าไป วางตัวนี้ลง ครับปิดไว้นี่ เป็นตัวล็อกฮาร์ดดิสก์เคลื่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับครั้งแรกของผมเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่เวลาใส่ก็ระวังด้วยนะครับมันมีปุ่มนะครับเพื่อนก็ เอาหน้าฝั่งนี้ออกนะเพื่อนๆ ตัวนี้ยัดให้มันเข้าครับ ก็จะเป๊ะพอดีนะเพื่อน เวลาจับก็ระวังด้วยนะครับเพราะมันมีปุ่มมันอาจจะ บาดมือเราได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูตำแหน่งน็อตนะเพื่อนๆนี่ตำแหน่งน็อต อาจจะต้องได้เพิ่มน็อตนะเพื่อนๆนี่เขาจะให้มานะครับ แล้วก็เอาบอร์ดขึ้นมานะครับ มาวางทาบดูนะเพื่อนทาบตำแหน่ง จะได้เพิ่มน็อตตรงรูไหนนะครับถ้าเป็นบอร์ดเล็กก็จะเพิ่ม2รูนะเพื่อนนี่จะมีน็อตให้ครับ2จุดอันนี้จะเป็นบอร์ดยาวครับเพื่อน ถ้าเป็นบอร์ดเล็กก็จะเพิ่ม2จุดคือจุดนี้กับจุดนี้นะครับหลังจากเราทาบดูแล้วเนาะ มันก็จะมีน็อตแถมมาให้ครับเพื่อนแล้วก็น็อตมาใส่ <coughs> มันจะเป็นเกลียวนะครับเพื่อนต้องหมุนเข้าไปเลย น็อตขันบอร์ดนะเพื่อนๆนะ น็อตขันบอร์ดจะเป็นเกลียวละเอียดนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับ บนหัวมันจะมีปีกขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้คือน็อตขันเมนบอร์ดนะเพื่อนๆหรือว่าขันพวก ฮาร์ดดิสก์ซีดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดูหัวเกลียวด้วยนะครับ ขันทุกตัวนะครับ นี่ครับน็อตขันเมนบอร์ดจะเป็นเกลียวละเอียดแล้วก็หัวมันจะมีปีกครับ เพราะว่าเขาจะให้น็อตมาหลายประเภทนะเพื่อนๆ ประกอบคอมต้องเป็นหัวแม่เหล็กนะเพื่อนๆนะนี่จะดีนะครับ แม่เหล็กมันจะน็อตดีนะครับแล้วก็แกนนี้จะยาวๆหน่อยครับเวลาเข้าซอกเล็กๆ น้อยนะครับเลือกการ์ดจอลงบอร์ดนะครับ อันดับสุดท้ายเลยนะเพื่อนคือการ์ดจอลงบอร์ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น RX 570 นะครับ การ์ดจอของ AMD นะครับ Radeon นะครับผม ขนาด8 กิกนะครับผม ก็มาดูตัวกัน โอเคครับ ก็จะมี ตัวครอบแผงอีกทีหนึ่งครับเพื่อน ลูกค้าจะไปทำงานนะเพื่อนตัวนี้ จะไปทำงานนะครับ เราเอามาเทียบก่อนนะเพื่อนเนี่ยฝามันจะเจาะให้เราแค่รูเดียวนะเพื่อน <coughs> แต่แผงตัวเนี้ย ให้มา2แผงนะเพื่อน ถ้าการ์ดแบบการ์ดแรงๆหน่อยนะครับการ์ดจอที่ใหญ่ๆจะให้มา2แผง2สล็อตเพื่อระบายลมนะครับ เพื่อระบายลมเพิ่มเติมครับเราก็ต้องแกะร่องนี้ออกตัวหนึ่งนะครับ วิธีแกะก็ค่อยๆนะเพื่อนงัดจากด้านนอกเข้าไปนะครับ ระวังขามันจะไปโดนเมนบอร์ดนะเพื่อน นี่งัดออกโยกครับโยก2-3 ทีก็หลุดครับเพื่อนนะ เบาๆครับตอนนี้ทำเบาๆครับเดี๋ยวปลายเนี่ยมันจะไปขูดเมนบอร์ดเราครับ ทำเบาๆแต่รุ่นใหม่เห็นไหมครับเคสเขาจะลบคมมาให้แล้วครับเคสเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมมันอย่างนี้เลยนะครับเหลี่ยมมันเวลาถอดบางทีมันขูดบอร์ดแล้วทำให้เสียหายครับ ตรงนี้ต้องระวังครับเพื่อน วิธีใส่ก็ง่ายๆครับมันก็ตรงร่องอย่างเดียวเลยเพื่อนเราก็กดลงมันก็จะลงล็อกนะครับ ลงล็อกเสร็จก็ใส่ฝาปิดนะครับ เคสแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันแล้วแต่ครับแล้วแต่เขาดีไซน์มา น็อตหมุนเคสจะเป็นหัวใหญ่ๆนะเพื่อนอย่างนี้นะครับ นี่ครับเคสจะเป็นเกลียวหยาบนะหัวใหญ่ๆหมุนเคสหมุนฝาเคสหมุนการ์ดจอนะครับ เป็นเกลียวใหญ่ มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากเราต่อการ์ดจอเสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการจ้ำสายไฟต่างๆนะครับก็คือเซตไฟระบบไฟให้กับเมนบอร์ดเรานั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชำนาญนะมันจะมีคู่มือให้นะครับในนี้จะบอกทุกอย่างนะครับเพื่อนๆค่อยๆทำตามเลยนะครับมีรูปภาพประกอบนะเพื่อนๆเข้าใจง่ายนะครับ มีรูปภาพประกอบขยายให้เรานะครับว่าส่วนต่างๆคืออะไรจุดไหนนะครับควรจะต่อไฟตรงไหนอะไรยังไงนะครับนี่ครับวิธีใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ วิธีใส่แรมมันก็จะบอกหมดนะเพื่อนๆครับไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ทำเลยครับไม่เสียแน่นอนครับเพื่อนๆอันดับแรกนะครับผมก็จะใส่สาย24 พินก็คือไฟใหญ่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไฟเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับไฟเลี้ยงบอร์ดจะมี2ตัวนะเพื่อนมีตัวใหญ่ตัวนี้แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้ครับมันก็จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนให้ตัวล็อก ไปหากับตัวล็อกเมนบอร์ดครับ หมุนให้มันถูกทางแค่นั้นเองนะเพื่อนๆมันก็จะเข้าล็อกมันก็จะมีแกล็กให้เรานะครับ2อย่างเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้นะหมดแล้วนะต่อไปก็จะเป็นอย่างโซนนี้นะเพื่อน โซนนี้ก็จะเป็นควบคุมไฟต่างๆนะเพื่อน โซนนี้ก็จะหันด้านนี้นะครับ ผมหมุนกล้องก่อนนะถ้าโซนนี้มันต้องเปลี่ยนทางหน่อยนะนี่ โซนนี้จะเล็กหน่อยนะเพื่อน โซนนี้มันจะเป็น ระบบเปิดปิดไฟครับ เปิดปิดเคสนะครับเป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดปุ่ม restart นะครับไฟสถานะฮาร์ดดิสก์นะครับไฟสถานะเครื่อง นี่ครับ ก็จะเป็นสายดำๆมา เมื่อก่อนจะแยกสีให้ด้วยนะเพื่อน ก็แล้วแต่เคสเหมือนกันนะครับว่าจะทำมาอย่างไงครับ ก็จะมีคู่มือบอกเหมือนกันนะเพื่อน แต่อันนี้ผมสายตาไม่ดีแล้วเพื่อนค่อยๆเล็งเอานะ Power L Power LED นี่ก็จะเขียนบอกนะเพื่อน Power Switch Power LED ตรงนี้ใส่ผิดไม่เป็นไรนะครับเพื่อนไม่ระเบิดนะครับใส่ผิดแค่ไม่ติดแค่นั้นเองครับเพื่อน ไม่ต้องซีเรียสนะครับ จุดอื่นก็เหมือนกันนะครับ ยกเว้น พอร์ต USB พอร์ตเดียวนะเพื่อนนะเสียบผิดไฟไหม้นะเพื่อนพอร์ต USB มันก็มีขาพลิกอยู่นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ โอกาสที่จะผิดน้อยมากนะครับ ปุ่ม power boost หรือ power switch บางคนเขาก็จะต่อตรงนี้ก่อนแล้วก็ใส่การ์ดจอนะเพื่อนไม่งั้นการ์ดจอมาบังแสงเพื่อนนะครับ ฮาร์ดดิสก์ LED ฮาร์ดดิสก์ LED ตรงนี้ มันจะมีขาบวกขาลบนะเพื่อน ขาไฟบวกขาบวก มีเซตสวิตช์ ร้อยนะครับ จะมีใส่ลำโพงน้ำเพื่อนนี่ลำโพงเล็กนะครับเวลาเปิดปิดเครื่องมันจะดังปี๊ดนะ เป็นมีบวกนะครับ ไม่แน่ใจก็เปิดคู่มือบอกนะครับ ก็ลังเลบวกอยู่ไหนบวกลบอยู่ไหนนะเพื่อน นี่นะครับคู่มือบอร์ดก็จะบอกเลข6นะเพื่อน เลข6เลข6แล้วก็ไปดูเลข6 speaker สปีกเกอร์ รูปขยายลำโพงไม่มีบวกลบตรงไหน ไม่เป็นไรนะเพื่อนเสียบเลยนะไม่ซ้ายก็ขวาแค่นั้นเองครับเสียบผิดก็ไม่ดังแค่นั้นเองนะเพื่อนตรงนี้ ไม่ดังแล้วก็ย้ายเสียบ มันจะบอกตำแหน่งนิดๆนะครับ มองไม่เห็น บวกไปซ้ายแล้วกันนะเพื่อน ลองดูก่อน เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น audio กับ USB นะเพื่อน USB ก็จะมีล็อกขาให้นะครับนี่ครับเสียบให้ตรงแค่นั้นเองครับ ฝืนนะครับถ้าฝืนเสียบไม่เข้าก็ ที่ตรงร่องที่ตรงจุด ถ้าฝืนเสียบผิดทางก็ไหม้นะครับเพื่อน เพราะ USB นะเพื่อนนะจะไฟไหม้ได้นะครับ พออื่นไม่ แต่ USB รุ่นใหม่มาเขา ทำการไหม้มาแล้วครับป้องกันการไหม้นะเมื่อก่อนมันจะเป็นพอร์ตเล็กๆเล็กๆเรียงกันเป็น8 9เส้นนะครับ9หัวนะครับสลับสายผิดก็ไหม้นะครับเดี๋ยวนี้เขาประกอบแบบทำบล็อกมาให้เลยนะครับ ยังไงก็เสียบไม่ผิดนะครับที่มันไหม้ก็คือเมื่อก่อนนะครับ ทำแยกเส้นเดียวๆมา พอแยกเส้นเดียวๆมาก็ สลับบวกลบกันมั่วนะครับไฟมันก็เลยจ่ายผิดนะครับมันก็เลยไหม้ได้ครับแต่รุ่นใหม่ไม่ไหม้แน่นอนครับต่อไปก็การ์ดจอรุ่นนี้มีไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็เอาพอร์ตไฟเลี้ยงมาเสียบเข้าไป ไฟเลี้ยงก็เหมือนกันนะครับก็อยู่ครบ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนเสียบสายหมดก็โอเคครับ ขอน้ำเพื่อนนะต่อไปเป็นการเก็บสายน้ำเพื่อนให้สวยงามนะครับ มาเก็บสายให้สวยงามนะเพื่อน ก็ ซ่อนไว้ เก็บสายบางทีก็ต้องใช้ cable tie รัดนะครับเพื่อน เอาสาย cable tie ติดไว้ข้างใน เก็บสายกันต่อนะเพื่อนมีอุปกรณ์มาเพิ่มนะนี่ cable tie นะ ลบสายลมครับเพื่อน ระบายความร้อนนะครับ ก็จะเสียบให้ครับตัวที่ท้ายนะ เดี๋ยวที่ตัดไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยวไม่ย้ายกัน ตัวเลย ระวังเพื่อนๆเดี๋ยวไป โดน สายไฟเพื่อนๆเข้า เรียบร้อยครับ